สวัสดีครับบ้านรักเกษตรนะครับ วันนี้ขอเอาใจคนที่ชอบเลี้ยงไก่ด้วยเล้าไก่แบบใหม่นะครับ ที่น่าจะถูกใจใครๆหลายคน เพราะว่า เล้าไก่แบบนี้เราสามารถเลี้ยงไก่ได้ด้วยปลูกผักไปด้วย โดยที่ไก่ไม่สามารถมากัดกินพืชผักของเราได้นะครับ รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามในบ้านรักเกษตร episode นี้เลยครับผม การเลี้ยงไก่แบบเดิมๆมักจะต้องเลือกว่าจะต้องเลี้ยงไก่หรือปลูกผัก เนื่องจากนิสัยของไก่มักจะจิกไชผักหรือดินไปทั่ว จะทำให้แปลงผักเสียหายไม่สามารถทำได้ควบคู่กันทั้งสองนะครับ วันนี้บ้านรักเกษตรจึงขอนำเสนอเล้าไก่แบบใหม่ที่เรียกว่าผักอยู่ข้างในแล้วก็เลี้ยงไก่ไว้ข้างนอก ซึ่งเล้าไก่แบบนี้จะเป็นนิยมกันมากในต่างประเทศนะครับ เนื่องจากทั้งสองสิ่งนี้สามารถพึ่งพาประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยเล้าไก่แบบนี้ตัวเล้าไก่เองจะถูกออกแบบแบ่งออกจากแปลงผักอย่างชัดเจน แต่มีการนำตะข่ายเหล็ก มาทำเป็นทางเดินล้อมรอบแปลงผัก โดยให้มีช่องโหว่เพื่อให้ไก่สามารถเดินลอดได้ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะครับเราสามารถกำหนดเส้นทางการเดินของไก่ได้ ไม่ว่าจะให้ไปทางซ้ายหรือขวา หรือจะให้เดินยาวเท่าใดก็ได้ อยู่ที่เราออกแบบ โดยจุดสิ้นสุดทางเดินให้กลับมายังเล้าไก่เช่นเดิมนะครับ ไก่ก็ไม่สามารถออกไปจิกหรือคุ้ยเขี่ยดินหรือผักเสียหายได้ และไม่ทรมานไก่ให้อยู่ในเล้าเล็กๆอีกด้วยทำให้ไก่ไม่เครียดสามารถออกไข่เก็บได้อย่างปกตินะครับ ตาข่ายเหล็กนอกจากจะกันไก่ออกจากเล้าแล้ว ยังสามารถกันพวกสัตว์อย่างอื่น เช่นสุนัขแมวเข้าไปก่อความวุ่นวายในเล้าไก่ได้ด้วยนะครับทำให้ไก่ปลอดภัย ที่สำคัญต้องหมั่นตรวจหมั่นสังเกตว่าตาข่ายมีความชำรุดหรือเปล่า นะครับ วิธีการทำเล้าไก่แบบผักอยู่ข้างในไก่อยู่ข้างนอก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปลูกผักและก็เลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับ ได้ผลดีทั้งไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชและก็เลี้ยงสัตว์นะครับ ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านรักเกษตรนะครับสำหรับ episode นี้แล้วเจอกันใหม่สำหรับ episode ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากบ้านรักเกษตรค่ะ